สวัสดีจ้า วันนี้ย่ายูนพามาเลาะ เบิ่ง สวนผักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะผักชูรสจ้ะ ผักชูรส บางคนเพิ่นก็ว่าผักชูรสกับผักไชยาบ่แม่นอันเดียวกัน โอ้ยไหมหุ้มโทนเนาะพี่น้อง <laughs> ไหมหุ้มโทน หน่วยเดียว โอ้ยมันสิแกงได้จั่งใดเนาะ เป็นหน่วยเดียวโคโล โอ้ แกงบ่อิ่มดอกทำนี่ พาเบิ่งชมสวนผักชูรสจ้ะพี่น้อง มีแต่ต้นผักชูรส บางคนเพิ่นก็ว่า ไอ้ ผักชูรสกับผักไชยาคนละแบบคนละอย่างแต่ว่าย่ายูนก็ว่ามันบ่แตกต่างกันหม้องใดดอกพี่น้องก็เป็นใบจั่งซี้คือเก่า ย่ายูนก็เลยถนัดเอิ้นผักชูรส ในสวน โอ้ยยุงหลายๆเด้พี่น้อง หน้านี่ยุงหลาย มีแต่ต้นผักชูรสทั้งนั้นเลยพี่น้อง ปลูกง่าย ตัดกิ่งมันเสียบไว้หม้องใดก็ติดก็เป็น ขนาดเอาตัดมากองไว้เหง้ากล้วยก็ยังติดนี่พี่น้อง ผักชูรสทั้งนั้นเลยพี่น้อง ป่าผักชูรสผักชูรส ผักชูรส สวนก็อยู่ใกล้ทางเที่ยวเพิ่น มึงพี่น้องมีแต่พุ่มใหญ่ๆยอดใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ยอดผักชูรส ยอดใหญ่ ยอดใหญ่ยอดงาม หลายคักพี่น้อง ต้นผักชูรสเบิดทั้งนั้นเลย ลำต้นมัน สั่นตัวเขามากเนี่ย โอ้ยยุงตอมหน้าตอมตาพี่น้อง ย่ายูนเขามา ตัด ไปผัด แต่ว่าบ่ได้ถือโทรศัพท์มานำดอกตอนตัด เทิงไล่ยุงเอ้านี่ก็ยุงคือกันนี่ ยามตัดชูรสก็ต้องส่องลง งาชู ยอดชูรสผักชูรส หรือผักไชยาเรียกคือกันดอกแต่ละคน เอ้ย บ่ไหวดอก ยุงเกาะเต็มเลยบัดนี้ นี่ก็ผักใบชะพลู ใบอีเลิศ ผักอีเลิศ เอิ้นง่ายๆ บ้านๆ เฮาล่ะพี่น้อง สวนผสมผสานมีทุกอย่าง มีฮอดขมิ้น มีฮอด โอ้ บักนาว บักนาวต้นอยู่สวนทางนี้บ่เป็นหน่วยเลยพี่น้อง โอ้ย หญ้ารกแท้น้อ บ่ได้มาเกี่ยวออก รก ยอตะไคร้ก็ปลูกไว้พอได้กินแหละพี่น้อง ตาย ตาย ยุงคือมาหลายแท้พี่น้อง อุ้ย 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 ยุงกินเลือดแล้ว โอ้ย พาชมส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ ตาย ยุงหลาย อุ้ย คันเงียบๆ เงียบๆ ไปเบิด พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักชูรสซื่อๆ ต้นผักชูรสซื่อๆ ดอกพี่น้อง อันนี้ก็ผักอัน อดเอาก่อนจะข้าว <laughs> ผักไอ้อ่อมแซ่บพี่น้อง ตะปู่ตะย่าพ่อแม่เพิ่นพาเอิ้นผักอ่อมแซ่บ เด็ดยอดมันไปอ่อมใส่ไก่แซ่บ คือผักหวาน คล้ายๆ ใบผักหวาน ยอดผักหวานป่าล่ะพี่น้อง คือผักหวานบ้านๆ เฮาแหม สมัยโบราณแหม ผักอ่อมแซ่บ เพิ่นเอิ้น เพิ่นพาเอิ้นเนาะ อุ้ย ยุงหลายแฮงพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เอ้ย ยุงกินแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามให้ย่ายูรนำแหน่เด้อ ก็เป็นตารู้ตูนสัตว์ <laughs> โอ้ย ยุงเกาะเต็มเป็นกำๆ อยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> ขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้ย ยุงกิน